เมื่อได้รับโอกาสให้บริหารควบคุมงานก่อสร้างแบบที่เห็นเนี่ยนะ ตั้งแต่ออกแบบแล้วก็ลองทำโมเดล จนกระทั่งสามารถก่อสร้างได้จนแล้วเสร็จ อย่างแรกที่วิศวกรหรือนายช่างจะต้องนึกถึงคืออะไร พี่ช่างเบ็นอยากจะให้น้องๆนึกถึงแนวทางในการบริหารควบคุมงานก่อสร้างดังต่อไปนี้
อย่างแรกที่นึกถึงเลยก็คือเรื่องของ เค พี ไอ สาม ตัวนะครับ ก็คือ Time Cost แล้วก็ Quality Time ก็หมายถึงการควบคุมการทำงานให้แล้วเสร็จตามแผนหรือตามระยะเวลาของโครงการ Cost ก็คือการควบคุมงบประมาณ หรือการทำงานให้ได้กำไรตามที่ตั้งเอาไว้ Quality ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากที่วิศวกรจะต้องควบคุมให้เป็นไปตามมาตรฐาน เป็นไปตามรายการคำนวณ หรือเป็นไปตามหลักทางด้านวิศวกรรม ทั้งสามส่วนถือเป็นส่วนที่สำคัญขั้นต้นที่วิศวกรจะต้องนึกถึงเป็น เค พี ไอ ที่จะมาใช้ประเมินเราในการทำโครงการให้สำเร็จลุล่วงไปได้